วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากนะครับ ช่องขากากช่องหนึ่ง <laughs> ก็คือเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับขายภาพออนไลน์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะเอาภาพแนว Wooden Table นะครับ ก็คือเป็นโต๊ะไม้แล้วก็พื้นหลังธรรมชาตินะครับ มาให้ทุกคนดูว่า เอ๊ะทำไมภาพแนวนี้ในพอร์ตของผมเนี่ย มันถึงขายดีนะครับ โอเค ประเด็นที่1คือ keyword อาจจะตรงค่อนข้างจะตรง ลูกค้าหาเจอ อันนี้สิ่งแรก สิ่งที่2จำนวนภาพในพอร์ตผมก็เยอะด้วยนะครับ สิ่งที่3มันมีจุดเด่น1จุด ซึ่งวันนี้ผมจะเอามาให้ดูนะครับ ในพอร์ตของคนอื่นภาพ Wooden Table เนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็นแบบไหน แต่อันนี้คือผมสังเกตมาหลายรูปแล้วว่า โดยส่วนใหญ่ภาพที่ขายได้นะ Wooden Table ของผมเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งนี้อยู่ อ่ะ ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เราจะดูแต่ Wooden นะเหมือนภาพแรก 137 โหลดใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะเปิดภาพใหญ่ให้ดูนะครับ เรามาดูกันว่าจุดเด่นตรงไหน ตรงนี้ครับผม แสงอาทิตย์ตรงนี้ครับ แสงอาทิตย์ปลอมตรงนี้ ใช่แล้ว อันนี้นะ ทุกคนดูว่า โอเค อันนี้มีแสงอาทิตย์ และรูปนี้ก็เป็นรูปขายดีที่สุดในพอร์ตในหมวดนี้ แล้วเราไปดูรูปต่อไป รูปนี้ 78 โหลด รูปนี้ก็เหมือนกันกับรูปเมื่อกี้เลย เห็นไหมครับ เพียงแค่เปลี่ยนแผ่นโต๊ะไม้แล้วก็มีแสงอาทิตย์ ก็คือแสงอาทิตย์ปลอมที่ผมทำใช้ brush ทำใน Photoshop นะครับ รูปต่อไป เป็นหน้าที่2นะครับ อันนี้คือ มาดูในสรุปยอดรายได้ว่ายอดภาพว่าภาพไหนขายได้เท่าไหร่ กี่โหลดอะไรอย่างนี้นะฮะมาดูรูปนี้กันต่อ รูปนี้ก็เป็น background พื้นหญ้าที่สนามฟุตบอลแห่งหนึ่งนะครับ เห็นไหม มันจะมีแสงอาทิตย์อีกแล้ว ก็เป็นแสงอาทิตย์ปลอมเหมือนกัน ขายได้อีกแล้ว 35 โหลดนะครับ รูปต่อไป ไปหน้าที่3กันต่อนะครับ เราก็เปิดให้ดูกันแบบสดๆเลย รูปนี้ 13 โหลดนะครับ เราไปดูว่ามีแสงอีกไหม รูปนี้ก็เป็น หญ้าแห้งๆ เห็นไหม นี่ไง ตรงนี้ไง ที่เป็นแสง flare ก็ขายได้ แล้วก็รูปนี้ครับ สนามหญ้าที่เดียวกันกับ รูปที่3นะครับ อันนี้ 28 โหลดนะครับ เห็นไหมครับว่ามีแสง flare เหมือนกันถึงจะมี นิดหน่อยแต่ก็มีนะครับ สังเกตไหมว่าทุกรูปเลยนะตอนนี้ที่เปิดมาเนี่ยมีแสงอาทิตย์ทุกรูปนะครับ รูปนี้14โหลดนะครับ รูปนี้ดูมืดๆนะแต่มันก็มีแสง flare ครับเห็นไหมครับนี่ไง เห็นไหมว่าทุกรูปที่ผมขายได้เนี่ย ตอนนี้ 100% เลยนะว่ามีแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ตรงนี้เราสามารถสร้างขึ้นได้จาก Photoshop นะครับแล้วก็เกือบ 100% ครับผม ถ่ายมาเนี่ยคือใช้ แสงจาก Photoshop ล้วนๆนะครับรูปนี้ด้วย9โหลดนะฮะ รูปนี้ก็ดูเป็นมืดๆนิดนึงแบบออกเป็นเย็นตอนเย็นนิดนึง เห็นไหมครับตรงนี้ ก็มีแสง flare มันเหมือนเป็นจุดเด่นนะครับ เราดูกันต่อไปเรื่อยๆยกเว้นรูปนี้ไม่ได้ใส่แสง flare โอเคหลุดไป1รูปนะครับรูปนี้คือ แสงมันค่อนข้างจะสว่างทั่วถึงทั้งภาพนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าที่7กันต่อ อันนี้รูปนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ Wooden Table ที่เป็น background ธรรมชาติก็คือเป็น background ที่ ผมใส่เป็นสีนะเหมือนเวทีเหมือน stage อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีแสง flare เห็นไหมครับ อันนี้เพิ่งทำขายนะก็ขายได้แล้ว1โหลดนะครับเห็นไหมมีแสง flare นี่ขนาดเป็น background แบบนี้นะ พอใส่แสง flare ก็ขายได้เร็ว รูปนี้3โหลด รูปนี้เนี่ยผม die-cut แบบกากๆเลยนะสมัย 2-3 ปีที่แล้วแบบ die-cut ไม่เป็น อันนี้เป็นรูปแก้วน้ำใส่สีผสมอาหารเห็นไหม มันก็ยังขายได้เพราะมันมีแสง flare ด้วยนะครับ นี่ฮะ เราไปดูกันต่อหน้าที่9นะ นี่ครับ5โหลดนะครับอันนี้ก็ถ่ายปี 2021 นะครับ ใครที่ นี่ไงเห็นไหมมีแสง flare ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับใครที่ทำแนวนี้เหมือนกัน มีแสง flare เท่านั้นแหละครับเกิดการขายขึ้นมาทันที ดูต่อไปดูอีกสักนิดหน่อยละกัน ผมเลยชอบเอาแสงใส่เข้าไปเนาะ อันนี้วันนี้เราจะวิเคราะห์แต่ Wooden ก่อนนะ ภาพแนวอื่นผมก็เริ่มมีจุดสังเกตแล้วว่าทำไมมันถึงขายได้นะครับรูปนี้เหมือนกัน1โหลดนะครับ รูปนี้ก็เพิ่งถ่าย ปลายปีที่แล้ว เห็นไหมว่ามีแสง flare อีกแล้วนะครับ มีแค่รูปเดียวรูปนั้นที่ไม่มีแสง flare แล้วก็ ขายได้นะครับ รูปอื่นมีหมดเลย แสง flare ก็คือแสงอาทิตย์เนาะ บางทีผมพูดสลับไปสลับมาขออภัยด้วย อันนี้เริ่มหมดแล้ว เริ่มเป็นเซตน้ำนะ นี่ก็มี นี่ก็มี อันนี้3โหลดนะครับ นี่ครับ อันนี้เข้ามาด้านข้างเนาะ แสงอาทิตย์เข้าจากด้านข้าง ก็ใส่เป็นแสงปลอมเหมือนกัน อีกสัก 2-3 รูปแล้วกันเนาะ รูปนี้ก็มีแสง flare โห โหลดเดียว เห็นไหมครับ 90% เลยเนาะ 90 กว่า เห็นไหม นี่ ตรงนี้ นี่ขนาดรูปแบบมืดๆเนาะ ท้องฟ้าก็ดูแบบไม่ค่อยสวย <coughs> แต่พอใส่แสง flare ก็ขายได้ อีกสักรูปหนึ่งแล้วกัน นี่ก็มีแสง flare อันนี้เป็น3โหลดนะครับ โอเค อันนี้เป็นรูปสุดท้ายให้ดูแล้วกันนะ ผมเลยเติมแสง พอมีภาพแบบไหน ผมเลยพยายามเติมแสง flare ไป เห็นไหม มีอีกแล้ว โอเคครับผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าใครถ่ายแนว Wooden Table นะ แล้วรู้สึกว่า เอ๊ยยังขาดอะไรอยู่อะไรเงี้ย จริงๆ เห็นไหมเรามาดูภาพข้างๆ ของเขาบางรูปของเขาเนี่ยไม่ได้มีแสง flare ก็จริง แต่ว่าเขาก็มีจุดเด่นเห็นไหม เหมือนรูปเนี้ย เดี๋ยวผมเปิดของเขาดูนิดนึงแล้วกัน เนี่ยรูปเนี้ยเขาก็มีแสงตรงนี้เห็นไหม แสงอันนี้แสงสดๆจากพระอาทิตย์ตกดินเนาะ แต่บางรูปก็ไม่มีแสงแต่ต้องยอมรับว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีแสง flare แบบของผมเนี่ย ต้องสวยแบบนี้จริงๆนะ ไอ้แบบนี้เขาขายดีกว่าผมแน่นอน แต่ในเมื่อเรา ช่องผมเนี่ยโดยส่วนใหญ่น่าจะเป็นมือใหม่อยู่แล้วเนาะ เราอาจจะทำภาพได้แบบไม่ได้ถึงขั้นนี้อะไรเงี้ย โดยส่วนใหญ่ละกัน เห็นไหมรูปนี้ก็มี เราก็เอาแสง flare เข้ามาช่วยก่อนแล้วกันนะ ถือว่าเป็นวิชามารแล้วกัน นะครับ วันนี้ก็ผมเนี่ยสังเกตอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วมันเป็นประโยชน์เนี่ยพยายาม รีบทำให้เลยนะครับ คลิปอาจจะไม่ดี เท่าที่ควรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ